You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Ultimate.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้ผมก็จะมาลงแรงเหมือนเดิมครับผมมารอสโลมมิ่งนะครับตาเนี่ย นานๆที่ได้โลมมิ่งครับผม รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับ เจอแก๊กด้วยตานี่แบบบีบังคับให้ออกล่างนะ แต่ผมก็จะออกเด้งเลือดมาก่อนครับเอาแบบคัดแก๊กได้อยู่นะ มันดูดเท่ากับ อันตีลงสวนเลยครับ เคลียร์กลางซอยหมีก่อนนะครับสเต็ปแรกร่มนะ แล้วก็เดินหาบาท่าต่อครับ มันจะโดนอยู่บนนะ ดึงบ่โดนไปแล้วนะ ข้างล่างโดนเฟิร์สบัตครับผม เหมาสองเลยข้างล่าง ดูทรงผมก็จะเป็นศพที่3แหละโหฟิกมาเลย ฆ่าผมเถอะครับพี่ โอ้ฟิก2เลยนะ บ่รอดครับผมให้ยากกับฟิกนะ เจอกันไฟหน้าครับ ยังไงไฟมังกรครับผม โอ้เดินออกกันจัดนะ มา2ไปก่อนละกันครับ ขอ FC ได้ไหม เจอกัน ฟิกหมดแล้วเลยครับเจอกันหน่อย โอเคครับเดอร์เบิลคิวมานะ โอ้สตันอีกนะเลเตอร์เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เจ็บหนักนะนั่น ก็ยังมา4 นาทีนี่วะเพิ่ง2 นาทีนะ เจียบีไปก่อนครับผม ดีเป็นแค่ลีที่แบบดูแลตัวเองได้นะครับเป็นโจกเป็นเอลซูเป็นไวโอนะถ้าจะยิบมารอดมาครับ ถ้าเพื่อนยิบแค่ลีแบบ บ่มีสกิลแบบนี้แบบซอยตัวเองเท่าไรครับกับบ่ควรยิบครับมารอดเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอเคครับได้แก๊กมาด้วย
Defeated.
เสียฟิกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
Double kill.
เชียร์เร็วครับมาลัด สตาร์บินไปแล้วนะน่าจะไปได้บินครับช็อตล่างเนี่ยเพื่อนผมเองนะบินโคตรตึง บ่อยไปครับทางเนี่ยนัดไว้แล้วกัน เวเลส มันงานลาเรานิ่มๆเลยนะ ได้อีกโอ้โห เจ็บจัดเลยนะเลเตอร์
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
บนนาเรียนจัดครับ เพื่อนตายวะสวยมาทันเลย
Ally has been defeated.
ผมน่าจะฟิกไปปาดแต่ที่เนี่ยโจกบ่น่าจะตาย ไปยังครับได้แก๊กมาอยู่นะ สตาร์เอาเหมือนจะล่มแล้ว อีหลอดเฉย เดี๋ยวมาล่มแทน
Ally has been defeated.
พลิกปาดต้องมาแล้ว <laughs> บ่ค่อยจำครับต้องพลิกไปก่อนยังเร่งปาด <laughs> บ่ค่อยได้เล่นจริงครับโรมเนี่ยเล่นแต่ส่วนมากเล่นแต่แครี่นะ โอ้ดูจัดดูจัดตัวนี้ดูจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเรา
ปิดเลยครับตอนนี้รอบปิดเลย โอ้เหมือนจะโดนนะผมเหมือนจะโดนนะอลิเตอร์บอกกลับเลนเลยไหม
รวมตัว
อาจจะอยู่บนหรือเปล่าครับ ดีโอ้ยเรียบร้อยครับเจองี้
ป้อมเลนมังกร
ชาตาบินฟรีไปครับ
โจมตี
บ่ตายนะ เดี๋ยวเจอกันครับอลิเตอร์ มาลอดมันกระจับกับผมนึกว่าเอามาจับแต่สตาร์ <laughs> ฟิกเลยเลย เกียร์กลางน่าจะได้อยู่ครับเลนล่างได้อลิเตอร์มาสวยครับอลิเตอร์ไปเล่นทำไมคนเดียวผมว่าไม่ควรเดินคนเดียวนะอลิเตอร์ บนยังไงโดนอีกแล้ว
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โซนๆแถวนี้ก่อนครับ
เรียกคลิปเลนมังกรที
รอปาดมันนะ สกิลมันกิ่งไปแล้วนะ โอ้โหดึงไปเลยสับสวนเลยละกัน โอเคครับ อาจจะเบิร์ดนะ 2,100ไปเบาๆ ดีครับ Maloch นี่เคลียร์ wave เร็วดีนะบ่คือ roam ตัวอื่นแบบกว่าจะเคลียร์ได้อะ
Dragon and Slayer
ค่อยๆเคลียร์ไปครับเรา
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อยากรีเลือดจัดเลยครับตอนนี้เหมือนจะมีไฟกันเกิดขึ้นแล้ว ถอยเด้อถอยเด้อเพื่อนบ่พร้อมเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลับบ้านก่อนผม โอ้ยบักแก๊กนี่ก็ได้เนาะคนจะกลับบ้านกลับช่อง ไปเลยจ้า
Your tower has been destroyed. Ultimate!
รีมากันเดือดกันเลยอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หมอบเลยเลยอ้าวจับไปแล้วนะ
Your tower has been destroyed.
มานี่ดิ โอ้โห มันยังว่างสกิลหนึ่งสตันผมมาแทบบ่เข้าอะสกิลมันนะ เลือดแทบบ่ลดนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ขึ้นบ้านยากนะเจอเลเตอร์ สกอร์แบบโคตรตึงเลยครับ20เท่ากันเลย ก็คล่องเกิดเป็นไงครับ นั่นก็ไฟกันอยู่นี่แหละ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a
ค่อยๆเล่นครับผม ดูดมาให้นะหมอนี่แหลมจัดเลย
Enemy has been defeated.
โอ้ช็อกบ่โดน
Ultimate.
ของอันใดน้อบัดนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
บ่ออกแล้วกันครับรอเวฟนะ ใจแข็งครับมันก็บ่เล่นผมนะ สามทางน่าจะได้นะผมว่า
Team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed
โอ้ปาดบ่โดน ได้อยู่
Onslaught.
ผีช็อกอย่างเดียวนะครับผม <laughs> ตบโอ้เหยียบสาม
น้อยแล้ว
สยองกึ๋ม โอเคครับประมาณนี้นะครับ Maloch โรมมิ่งนะ ค่อนที่ดาวที่เท่าใดนะเดี๋ยวผมนึกก่อน บ่เยอะครับค่อนต้นๆนี่นะครับ ค้างเลยผมค้างเลยตอนนี้ 6 ดาวครับผม เหรียญทองไฟเตอร์ด้วยนะ กดมา2ครับกับเพื่อน เดี๋ยวผมไปลงแรงต่อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอยากให้เล่นตัวใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซีซั่นนี้น่าจะไล่เล่นให้เกือบทุกตัวแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน